มาลองใช้งานด้วยนะครับ พร้อมกับการชี้เป้าไปด้วยเลยละกัน จากกรณีผมได้รับข้อความเสียงจากเพื่อนท่านนี้มา
หนึ่ง เอ็ม พี สาม สอง
อ่ะแล้วผมก็บันทึกเป็นไฟล์เสียงไว้นะครับ ซึ่งส่งเป็นข้อความเสียงมาจากที่เราทำหมอคอมจัดให้ อี พี ที่สี่นะครับผม เสียงของคุณคิมส่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันนะอ่ะ
มีดีมีดี
สวัสดีครับ ผมชื่อคิมนะครับ ปัจจุบันนี้ก็กำลังเรียนอยู่นะครับ ที่กรุงเทพนะครับ ชื่อช่องของผมนะครับ ชื่อว่า Passion Record นะครับที่ผมแล้วก็เพื่อนๆร่วมร่วมทำด้วยกันนะครับทำมาก็ สามถึงสี่ ปีแล้ว ผมก็ฝากทุกท่านนะครับ เข้าไปติดตามรับฟังเพลง หรือว่ารับฟังสิ่งที่น่าสนใจจากพวกเราได้ อาจจะมีให้ฟังไม่บ่อยนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามหามาให้ทุกท่านได้ฟังกันแน่นอนครับ ฝากติดตามฟังกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
เพลง
หนึ่งคือเอ่อเสียงรบกวนเพื่อนๆสังเกตนะครับเดี๋ยวผมปิดไฟล์นี้ก่อนนะครับ อันนี้คือส่งเป็นข้อความเสียงใน Messenger มา แล้วสภาพแวดล้อมต่างๆก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
นิวโฟลเดอร์วงเล็บเปิดสอง
ผมเองก็ไม่ค่อยได้ประดิษฐ์ประดอยอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเอ๊ะอืมมันนิดนึงอ่ะก็เลยเอ่อไปไปไปสะดุดกับสื่อการเรียนการสอน การเรียนรู้ด้วยตนด้วยตนเองนะครับผมจากทางช่องเพื่อนไอทีซึ่งตอนนี้ก็สามารถติดตามได้ใน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ทั้งสายด่วนแล้วก็ Tap to Read ด้วยต้องขอขอบคุณที่อนุญาตให้เราร่วมนำมาเผยแพร่นะครับ สื่อนี้
ออฟสองวงเล็บเปิดสองร้อยวงเล็บเปิดสองร้อยแปดสิบเจ็ดวงเล็บปิดลองใช้งานการตัดเสียงรบกวนด้วย Adobe Podcast YouTube Profile หนึ่ง Microsoft Edge Windows วงเล็บเปิดสองร้อยแปดสิบเจ็ดวงเล็บปิดลองใช้งานการตัดเสียงรบกวนด้วย Adobe
อ่า ก็จาก Adobe Podcast นะครับ ตัดเสียงรบกวน ซึ่งนี่คือช่องเพื่อน ไอ ที นะครับผม ก็ถ้าใครสะดวกติดตามช่องก็สามารถติดตามได้ที่ช่องเพื่อน ไอ ที แต่ทางช่องเพื่อน ไอ ที ก็อนุญาตให้เรา หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับนำมาร่วมเผยแพร่ผ่านทางสายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ แล้วก็แอปพลิเคชัน Tap to Read นะครับเนี่ยสื่อนี้คุณจันทวรแบ่งปันให้กับเราเนี่ยครับ
Space
วันนี้ก็ตามหัวข้อเลยนะครับ ก็อยากจะเกริ่นสักหน่อยหนึ่งนะครับว่า พวกเราตาบาหรือไม่ก็คนมองเห็นทั่วไปนะครับคิดอยากจะทำบทเรียนสื่อการเรียนการสอนตัวใดตัวหนึ่งนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเสียงรบกวนนะครับถ้าเสียงรบกวนมีนะครับก็ทำให้คลิปนะครับที่เราทำไม่มีอรรถรสเป็นที่น่าพอใจเท่าที่ควรนะครับ ก็ตัวอย่างเช่นอ่านนิยายหรือให้ความรู้บางสิ่งบางอย่างที่เขาจำเป็นจะต้องใช้เสียงรบกวนให้น้อยที่สุดหรือจะไม่มีเลย ก็จะเป็นการดีนะครับ วันนี้นะครับผมได้นำสิ่งดีๆมาฝากนะครับ โดยการตัดเสียงรบกวนตัวนี้นะครับ เราจะทำแบบออนไลน์นะครับท่านจำเป็นเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ เราจะใช้ Adobe Podcast นะครับในการทำการตัดเสียงรบกวนในครั้งนี้นะครับ ก็
อ่า
Space
โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมได้ขออนุญาตทางเพื่อนไอทีคุณจันถาวรมาเปิดประมาณเบื้องต้นให้ฟังกันนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามในช่อง YouTube เพื่อนไอทีหัวข้อเรื่องนี้นะ
วงเล็บเปิด สองร้อยแปดสิบเจ็ด วงเล็บปิดลองใช้งานการตัดเสียงรบกวนด้วย Adobe Podcast YouTube Profile หนึ่ง Micro
อ่าลองใช้งานตัดเสียงรบกวนด้วย Adobe Podcast นะครับผม หรือก็สามารถติดตามได้ผ่านช่องทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ แล้วก็แอปพลิเคชัน Tap to Read นะครับ ในส่วนของความรู้จากทางบ้าน ความรู้ด้าน ไอ ที แล้วก็ช่องเพื่อน ไอ ที นะครับ ก็มีเช่นเดียวกัน เรื่องนี้มีให้บริการอยู่ คุณจันทวรสาธิตในการเข้าเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็น Edge หรือ Chrome นะครับ เข้าที่ podcast dot audio อ่า podcast dot adobe dot com นะครับ แล้วเข้าไปที่เมนู remove voice อ่า remove ในส่วนของเสียงรบกวน แล้วก็เพียงแค่เราก็กดอัปโหลดไฟล์ขึ้นไป พออัปโหลดเสร็จรอแป๊บหนึ่ง เขาก็จะมีปุ่มดาวน์โหลด คือเขาทำการตัดเสียงรบกวนให้ทันทีเลย แต่ไฟล์ที่ได้มาจะเป็น .wave นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต
New folder วงเล็บเปิด
หลังจากที่ผมก็เรียนรู้ตาม ผมก็ลองเข้าไปด้วย Microsoft Edge หรือ Chrome นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ไม่ต้องพิมพ์ w w w นะ ก็พิมพ์ podcast dot adobe dot com p o d c a s t dot a d o b e dot c o m ซึ่งเพื่อนสามารถฟังในสื่อนะครับ Enter เข้าไป แล้วก็ต้อง sign in log in ด้วย Google log in ด้วย Facebook ทำตามขั้นตอนเขาจนเสร็จนะครับ แล้วเราก็ไปหาเมนูที่คุณจันทวรบอกเป็นเมนูที่มีคำว่า remove นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็จะมีเมนูกดให้เราอัพ choose file กดปุ่ม choose file ปุ๊บ เลือกไฟล์ได้ รอแป๊บหนึ่งทั้งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมีปุ่มดาวน์โหลด ให้เรากดดาวน์โหลดออกมา ซึ่งก็เป็นไฟล์
หนึ่งวงเล็บเปิด enhance วงเล็บปิด dot wave หนึ่ง of แปด
ไฟล์ ไฟล์ต้นตั้งต้นของผมชื่อว่า
หนึ่ง mp สาม สอง of แปด
หนึ่งดอท เอ็ม พี สาม ที่มีการอัพชุดไฟล์เลือกไฟล์ขึ้นไป แล้วไฟล์ที่ผมดาวน์โหลดก็เป็นไฟล์เลขเดียวกันคือ หนึ่ง แต่ หนึ่ง ดอท เอ็ม พี สาม จะเปลี่ยนเป็น
หนึ่งวงเล็บเปิด enhance วงเล็บปิด dot wave หนึ่ง of แปด
หนึ่ง enhance ผมว่าเขาใช้ความสามารถของ อะไรหลายอย่างของเสียงมาช่วยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังไฟล์ต้นฉบับก่อนไหมอีกทีหนึ่ง
หนึ่ง เอ็ม พี สาม สอง
อ่ะเดี๋ยวผมจะปิดไมค์นะครับหนึ่ง สอง สาม
Media Player Media Player
สวัสดีครับผมชื่อคิมนะครับ ปัจจุบันนี้ก็กำลังเรียนอยู่นะครับ ที่กรุงเทพนะครับ ชื่อช่องของผมนะครับ ชื่อว่า Passion Record นะครับที่ผมแล้วก็เพื่อนๆร่วมร่วมทำด้วยกันนะครับทำมาก็ สามถึงสี่ ปีแล้วผมก็ฝาก
New Folder วงเล็บเปิด
อ่ะ โอเคครับผมกลับมาแล้วอันนี้ต้นฉบับฟังไม่ต้องจบนะฟังไปรอบหนึ่งแล้วแต่เมื่อผมเอาเข้า podcast dot adobe dot com นะครับแล้วก็
หนึ่งวงเล็บเปิด N วงเล็บปิด dot web หนึ่ง of แปด
ดาวน์โหลดก็เป็นไฟล์หนึ่ง enhance มานะครับเขาเอ่อไฟล์เนี่ยเสียงเสียงคือเสียงเท่าเมื่อกี้เลยนะแต่พอออกมาปุ๊บปุ๊บเขาเป็นยังไงเดี๋ยวผมปิดไมค์นะครับไปลองฟังกันเลยครับ
Media Player
สวัสดีครับ ผมชื่อคิมนะครับ ปัจจุบันนี้ก็กำลังเรียนอยู่นะครับ ที่กรุงเทพนะครับ ชื่อช่องของผมนะครับ ชื่อว่า Passion Record นะครับที่ผมแล้วก็เพื่อนๆร่วมร่วมทำด้วยกันนะครับทำมาก็ สี่ปีแล้วผมก็ฝากทุกท่านนะครับ เข้าไปติดตามรับฟังเพลงหรือว่ารับฟังสิ่งที่น่าสนใจจากพวกเราได้ อาจจะมีให้ฟังไม่บ่อยนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามหามาให้ทุกท่านได้ฟังกันแน่นอนครับฝากติดตามฟังกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
Play.
อืมเป็นไงกันเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับหมุนไมค์กลับมาไม่ทันนะครับเพื่อนๆก็ เอ่อเขาทำออกมาน่าจะมีการใช้ในส่วนของเอ่อ เครื่องมือจัดการเรื่องเสียงนะครับไม่แน่ใจมีเรื่องของ เอ ไอ เข้าไปช่วยไหมแต่ว่าเสียงน้อยที่รบกวน หายไปหมดเลยแล้วตัวเนื้อเสียงของน้องเขาก็มีการบูสต์ก็คือเพิ่มระดับเสียงให้ฟังชัดเจน แต่ว่า มันมันมีบางจุดเหมือนกันนะที่ที่เราก็รู้สึกแต่ว่าผมผมว่ามันดีดีเกินคาด ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับมาชี้เป้าว่าเนี่ยมีสื่ออีกหลายๆสื่อที่เป็นความรู้จากทางบ้านนะครับที่ท่านเองเอ่อฟังจากผมแล้วก็ฟังความรู้จากทางบ้านหลายๆสื่อกันได้มีประโยชน์นำไปใช้งานในหลากหลายบางท่านอาจจะ มีการบันทึกเสียงแล้วแต่ มีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งตัวที่บางท่านอาจจะ ใช้ SoundForge ไม่คล่องใช้ Audacity ไม่คล่องแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบออนไลน์หรืออาจจะไม่ได้มีโปรแกรมในการใช้งานเหล่านี้คือคุณเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตมีเบราว์เซอร์อย่าง Chrome อย่าง Edge อย่าง Brave อย่าง Firefox หรืออะไรเงี้ยคุณก็เข้าไปปุ๊บอัปโหลดตึ้งดาวน์โหลดกลับมาปั๊บแล้วก็โอ้ก็ใช้งานการตัดเสียงรบกวนได้ค่อนข้างดีกันเลยนะครับลองนำไปใช้งานกันดูนะครับขอบคุณในส่วนของการอนุญาตจากทางเพื่อนไอทีครับแล้วก็เพื่อนๆท่านใดมีอะไรอยากมาแบ่งปันเชิญได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับเรื่องราวดีๆที่มาชี้เป้ากันโอ้มันดีมากเลยเนาะ วันนี้ลาไปก่อนครับกับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พัทครับสวัสดีครับ